สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านนะครับ ครับเช้าของวันที่ 27 ครับ มื้อนี้ 27 ธันวาคม 2566 กันแล้วนะครับ สำหรับ แนวทางแต่ละสำนักนะครับ ถือว่าเดินทางเข้ามาสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายมื้อนี้ทางแอดวิไลครับสินำตัวเลขแนวทางครับ ของน้องภูผาครับมาฝากมาตอน FC ทางช่องกัน เพราะว่าแนวทางตัวเลขของน้องภูผานะครับ ครับตอนนี้น้องภูผาบ่อยู่บ้านนะครับน้องภูผาลงไปกรุงเทพ นะครับ ลงไปกรุงเทพแล้วก็ น้องภูผาได้โทรมาหาทางแอดวิไลมื้อเช้านี้นะครับ โทรมาหาคุณตาว่า น้องภูผาฝันไปนอนอยู่กรุงเทพนะครับ ฝันดีพร้อมนะครับ FC แล้วก็น้องภูผาเขียน ตัวเลขแนวทางครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้มื้อเช้านี้นะครับ สำหรับตัวเลขน้องภูผาฝันนะครับก็เคยแตก นะครับมาอยู่ตลอดงวด 78 นะครับ ตรงๆกัน และก็หลายงวดนะครับที่ผ่านมานะครับ ทางแอดวิไลก็จำอะไรแต่จำได้งวด 78 ตรงๆนั้นนะครับ ครับมื้อนี้น้องภูผานะครับไปนอนที่กรุงเทพฝันแล้วก็ สิฝันจังใดนั่นนะครับ แล้วก็ น้องภูผาได้พูดคุยฝันว่า นะครับ มี ผู้ชายครับนุ่งขาวห่มขาว ครับมาหาน้องเมื่อคืนนี้น้องพูดคุยกัน นะครับ ว่านุ่งขาวห่มขาวมาบอกตัวเลขแนวทางให้น้อง นะครับน้องก็เขียนให้เป็นโต แล้วก็ น้องได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เดี๋ยวสิเอาให้ FC เบิ่งลายมือของน้องเองเลยนะครับ สำหรับน้องภูผานะครับ FC ก็รอคอยกันหลายอยู่นะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของน้องภูผาครับเป็นเลขความฝันนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อันนี้ครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้เป็นลายมือของน้องภูผานะครับที่ส่งมาทางแชทนะครับ นี่น้องฝันนะครับน้องก็บอกความฝันว่า มีผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวครับมาหาน้องเมื่อคืนนี้นะครับ น้องไปตอนนี้น้องไปอยู่กรุงเทพนะครับอยู่ลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลซีเอาให้เบิ่งอีกนะครับ ครับนี่ครับ เป็น578นะครับ นี่ครับเดี๋ยวขยายให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันขึ้นสิชัดเจนนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลสิเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งอีกนะครับ แล้วมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก่อนน้องสิลงไปนะครับน้องได้เขียนบอกนะครับทางแอดวิไลแต่ว่าแอดวิไลก็ยังบ่ทันได้เอาลงนะครับ มื้อนี้สิเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ ทั้งสองสุดนะครับเพราะว่าน้อง ไอ้578นี่นะครับเป็นความฝันน้องฝันอยู่กรุงเทพนะครับอยู่ลาดกระบังนะครับตอนนี้น้องอยู่เขตลาดกระบัง น้องลงไปเที่ยวนะครับ นี่ครับ578เดี๋ยวทางแอดวิไล สิเขียนใส่กระดาษอีกรอบหนึ่ง การตัดเลนนะครับ FC นะครับมี578นะครับตัดเลนเอาเด้อครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลสิให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง น้องเขียนให้นะครับก่อนน้องสิลงกรุงเทพนะครับ มาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลกำลังหาอยู่นะครับ เพราะว่า เพิ่นส่งเข้ามาทางแชทนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายติดตามพยายามติดตาม แต่ละสำนักนะครับ พยายามติดตามแต่ละสำนัก นะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้ว หายังบ่เจอนะครับ FC เดี๋ยวเด้อเพราะว่ามันมีอยู่ สองตัวนะครับที่น้องเขียนให้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่น้องเขียนให้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับอาจสิมีแสงไฟสะท้อนแน่ก็พอเห็นนะครับ นี่ครับ เป็น451นะครับนี่ครับ451นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นี่น้องเขียนให้ก้อนน้องสิลงกรุงเทพนะครับ451อันนี้น้องก็ว่าน้องฝันนะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ451การสรุปแล้ว ก่อนลงกรุงเทพน้องฝันได้451ครับแล้วก็น้องลงไปกรุงเทพเมื่อคืนนี้มันไม่หมาดๆก็คือ น้องได้578นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเขียนให้นะครับสิเขียน ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันชัดๆนะครับแล้วก็ในกระดาษแล้วก็สิตัดตัวใดแน่ หรือว่าสิให้ทางแอดวิไลตัดให้หรือ FC คุณพ่อคุณแม่สิตัดเลนเอานะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งลุ้นนำกัน นี่ครับ เบิ่งหลักฐานที่น้องส่งมาให้แล้วนะครับ ครับนี่ที่น้องพวกฝันอยู่กรุงเทพนะครับ578นี่ทางแอดวิไลเขียนแล้ว แล้วก็เฮามาเบิ่งก่อนน้องลงไปน้องก็เขียนให้ ก็คือมีกี่นี่นะครับ น้อง เขียนไว้น้องก็ฟันคือกัน4 5 1ครับ ถ้าตัด FC สิตัดเลนนะครับให้ตัดเลนสิตัดแบบใดนะครับ FC ให้ตัดเลนเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ตัดเลนเลย นะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ตัดเลนเอา นะครับเป็นบนล่างเด้อครับ ถ้าให้แอดวิไลตัดนะครับแอดวิไลสิตัดแบบนี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยว แอดวิไลสิตัดตัวนี้นะครับ ก็คือเอาครับลองตัดเบิ่ง นะครับแอดวิไลสิลองตัดเบิ่งว่า78ครับ เอาชุดความฝันอยู่กรุงเทพก่อน ครับนี่ครับเป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลตัดออกมาให้นะครับ พี่น้อง FC ลองตัดเบิ่งก็ได้นะครับFC สิตัดเป็นตัวใดแน่ ครับเป็นนี่578นะครับย้ำอีกรอบหนึงเป็นเลขความฝัน ที่น้องไปฝันอยู่กรุงเทพนะครับ578แล้วก็451นะครับเป็นเลขความฝันของน้องภูผา ก่อนเพิ่นสิลงกรุงเทพนะครับ ก่อนน้องสิลงกรุงเทพนะครับบนล่างรถครับ FC นี่ครับ ก็คืออยู่กรุงเทพได้578ก่อนน้องสิลงกรุงเทพได้451นะครับเอา FC ทางแอดวิไลตัดถูกบ่นะครับFC คุณพ่อคุณแม่ก็ลองตัดเบิ่ง นะครับอันนี้แอดวิไลตัดให้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับตัวเลขครับแคปหน้าจอ คุณพ่อคุณแม่ตีแคปบ่เป็นนะครับก็สิมีครับ 78 57 85 51 45 41นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สิจับเอาก็ได้นะครับนี่เป็นเลขความฝันของน้องภูผานะครับ30ธันวาคม2566นะครับ สุดท้ายนี้นะครับให้ FC ทางช่องครับส่งๆมันๆร่ำรวยให้ตัวเลขแนวทางของน้องภูผาแตกให้ FC ได้โชคได้ลาภกันจากน้องภูผานะครับ จังไดกะอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสุขๆมันๆสุขุสุขคนครับ